ตอน bye bye ความอ้วน
เออโอ้โห เริ่มออกมากลิ่นคลอโรฟิลฉุนมาเลย เฮ้ย เฮ้ย
และนี่ก็คือการหาแรงบันดาลใจ
ฮะ หาแรงบันดาลใจจากอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงพ่อดูแล้วเราจะได้อยากหุ่นดีเหมือนกับเขาหล่อล่ำเซ็กซี่สุดๆ
ฮะ เออ เหรอ เออ ว้าว
สุดยอดเลย
ว้าว
โอ้สุดยอดเลย
อือฮึ ไหนขอดูหน่อยสิชะโอ้โห
ว้าตายตายตายพี่ต่ายขา
เออครับผม
เท่จังเลย
หล่อล่ำ
เออผมหล่อเท่จากภายใน
หล่อล่ำเลย
เท่สุดๆ
ครับ แรงบันดาลใจมาเพียบ
นี่คิดอะไรอยู่ยะหน้าน่ะไปหมดเชียวนะ
เย้ยเย้ยเย้ยเดี๋ยวคือแบบว่างั้น
ฮะ
แม่ต้องดูนี่เลยดูเยอะๆคนเนี้ยหุ่นดีสุดๆเอวบางๆอายุน้อยๆเอ๋อันหลังเนี่ยไม่ได้ละมั้ง
เออ อ๋อ พ่อน่ะชอบแนวแนวนี้ใช่ไหมะ
อือฮึ
ได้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 งั้นพ่อทำหุ่นให้ได้แบบนี้ก่อนเถอะแล้วค่อยมาบอกแม่นะจ๊ะ
ฮะ โอ้ยหุ่นแบบเนี้ยมันหล่อตรงไหนตัวก็ใหญ่เทอะทะเวลานอนก็กินที่กินทางหุ่นแบบเนี้ย dark tall and handsome อยู่แล้วนะ
ทำไม่ได้นะสิถึงมาพูดอย่างนี้นะเขาเรียกอบอุ่นยะไม่ได้อวบอ้วนเหมือนอย่างพ่อสักหน่อยหนึ่ง
อือหืออือหือคำก็อ้วนสองคำก็อ้วนทีตัวเองล่ะแม่นั่นแหละวันก่อนนะลองชุดเนี่ยขาดแควกเลยไม่ใช่เหรอขาดดังแควกเอวยาวเลยเนี่ย
หน่อยแน่พูดอย่างนี้มันหาเรื่องกันนี่หว่า
อ้าวทำไมก็แม่นั่นแหละ
ยกที่หนึ่ง
เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาไม่กลัวอยู่แล้วเหนื่อยพร้อมเสมอนี่โอ๊ยโดนโดนโอ๊ย
มาสิยับยับนี่แหละ นี่นะนี่นี่ยับยับนี่นะ หน่อยหน่อยแน่พ่อตายมานี่สิ
เฮ้ยเดี๋ยว
บิ้งอย่าดูนะเดี๋ยวเกิดเป็นหมามีปัญหาก็เลยยุ่งเลยแต่ก็ยังดีนะอย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายอ่ะฮะ
เฮ้ยยังไงเล่าฮะนี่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 นะ มานี่นะ
โอ้โห แม่ซื้อเจ้านี่มาไว้ที่บ้านเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
<laughs> นี่ก็เพื่อสุขภาพของพ่อเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้ว
อะไรอะไรดูดูดู
ซาวน่ารีดเหงื่อวิธีรีดน้ำหนักได้ไวนักล่ะนักมวยก็ใช้กันนะพ่อ
อุ้ยอุ้ย อืมอืม อืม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 
ลองดูนะจ๊ะ
อืมดูไม่อยากจะลองแห่แต่พ่อเป็นนักเขียนการ์ตูนนะแม่ไส้แห้งด้วยรีดมากๆเนี่ยเดี๋ยวตายคาห้องได้เลยนะแม่นะเอ้ยไฟไหม้แล้วไฟไหม้ท่วมตัวแล้ว
เฮ้ยให้นั่งเฝ้าแบบนี้น่าเบื่อจังเลยเฮ้ยจริงด้วยเอาแบบนี้ดีกว่า รับรองผอมแน่
เอ๊ะแม่จ๋าเพราะว่ามันร้อนไปไหมเนี่ยถึงกับลิ้นห้อยเลย
ไม่หรอกมั้งแม่ตั้งอุณหภูมิไว้ตามมาตรฐานอยู่แล้วนะจ๊ะพ่อ
แต่มาตรฐานแม่เนี่ยพ่อไม่ไหวแล้วนะ กระดึงกระดึงกระดึงเฮ้ยปังปอน
เงอะฮะ
ปังปอนลดความร้อนลงหน่อยสิลูกนะปังปอนนะ
ฮะ
แต่จะว่าไปนะมันก็ร้อนจริงๆแฮะ
อ๋อร้อนอีกเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวปอนจัดให้ <laughs> ว้าวไปเลยโอ้จะอุ๋ยตายละ
ตกตกตกไปตกช่วยด้วย
ช่วยด้ว
บ้านระเบิดเลยอ้อย
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
แงกถึงกับแงกดำเกรียมทั้งตัว้เฮ้ย
โอ ยแงก